คนของเฮาเม่นสิหาวกะสร้างเม่นสิซื่นกะตามเนาะแม่เนาะ เกิดขึ้นมามีแก่มีเก็บมีตายเพราะว่าไว้ของคน น้อยกะตายหนุ่มกะตายสะนั้นสิบ่ไหวคุณพ่อคุณแม่ฟังอีกจังหน่อยซอกสังขารบ่แน่นอน จะพูดถึงเรื่องคนตายมีมากมายสุดพันละนาตายไปนอกศาสนาแต่บ่มีสัตว์เท่าที่ส่วนกุศลบางคนก็ตายหุงตายหาตายฟ้าผ่าหรือว่าตายแขนคอทำบุญยังไม่ทันพอถึงวันเร็วนอกก็ตายเอาตายเอาไม่เลือกว่าเท่าว่าแก่พ่อสิรวยสาเนกมาตายสากรบางคนกำลังหาบกำลังโคนบางคนกำลังหลับกำลังนอนมาตายไหลตายลวงไม่ห่วงอะไรสักทีเมื่อถึงที่นั่งตายนอนตายเมามาจะไม่เป็นตานายถ้าไปบ่อยากตายอยากเกิดขึ้น มา แม่นบ่ละป้าปูญาตายายเว้าเรื่องตายจะไม่ดูหัวใจซ้ำคนเป็นมาคิดอยากซาผู้ที่มาป่าถิ่มเฮือนซ่านบ้านเก่าตายจากลูกโอระนอจากเตาบ่ทันได้สอยแห้งตายจากเงินโอระนอจากแบ่งเงินหมื่นเงินเศษตายจากแฟนโอระนอแสนหักอยู่ไปบ่มีใดความใจไข่ความมาล้อมโลลูกปากตายจากพ่อปู่ย่าตายจากเท่าไหลแห่แต่เห็นกรรมเวรเป็นมาแต่ก่อนไม่หลุดหล่อนต้องตามสนองไม่ยากจะพาคู่คองในกรรมสนองเมื่อมันถึงข่าวพวกเอาพวกอาจำไว้ถึงข่าวแล้วใดตอนทำบุญสุนทานทำไปจะได้สู่วิมานมศาสดาจารย์พุทธองค์ของเรา ฟังบัดเบานี่จะแม่นจริงจังให้ได้ฟังพากันกินกันทานสั่งบุญเอาไว้เพิ่นว่าใดไทยเฮาต้องเสือเมื่อเฮาแต่เสวยกรรมข้างหน้าข้างหน้ายังสิได้พึ่งบุญก้าวแต่ปุ่นนงพระเวทท่านของท่านเบิดตนดอละแม่นเบิดโตบ่ยังพ่อสินยังเป๋ปีนหวนมาคือเก่าได้เป็นพุทธเจ้าเฮานั้นอย่าหลงพุทธองค์เป็นของบริสุทธิ์พวกสาวพุทธต้องถือศาสนาพวกเราต้องทำบุญสืบมาเมื่อตายศาสนาจะได้ขึ้นวิมานทำบุญทำทานแต่กี่ท่านปั้นเขาจีกันยังได้อีหลีตั้งแต่นางบุตรสิปรากฏในคัมภีร์ถึงวิมานเหมือนกันสวรรค์ยังรอคอยท่าศรัทธาทำได้ทุกทานมีบ้านก็อยู่ทั้งสันฟ้ามาคอยท่าแม่นแต่งบุญทำเป็นทุนรักษาศีลห้าภาวนาทำได้ทุกทีท่อและนี่รับไว้ให้ได้ย้ำเฮาตายไป กะคง พอ เอาละนอแต่พ่อปันนี้ดีละดันเดินดงดันป่าเอาละนอแม่ป่าสีลงไม่บ่เดินสีหน้านวลมวนมวนคนใหม่ เท่านั้น แล้ว